แฟนเก่าคนโปรดของเฮียเหนือ บทที่ 3 แสงไฟสลัวส่องกระทบผิวน้ำในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ ร่างปลาเปลือยของอภิชยาเอนกายลงในอ่างน้ำอุ่น เธอปิดเปลือกตาลงอย่างช้าๆ และนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน วนเวียนอยู่ในหัวอย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมา เธอควรจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นดีล่ะ มันไม่ใช่ความเศร้า แต่ในทางเดียวกัน มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีนัก ถ้าหากว่ากันตามตรง เธอกลับรู้สึกโล่งใจเสียด้วยซ้ำที่ผู้ชายคนนั้นคือเขาไม่ใช่คนอื่น แต่นั่นก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกกลัวตัวเอง และตอกย้ำความจริงว่าเธอยังคงไม่ลืมเขา แม่งเอ้ย เรียวแขนเล็กออกแรงฟาดลงบนผิวน้ำด้วยความหงุดหงิด ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกโมโหตัวเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา อภิชยาพยายามที่จะเปิดใจมีรักครั้งใหม่ แต่สุดท้ายเธอก็ทำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเพราะลืมคนเก่าไม่ได้ หรือเพราะเข็ดขยาดกับความรักก็ไม่รู้ จนเพื่อนสนิทของเธอก็มักจะถามอยู่เสมอว่า ผู้ชายพรรค์นั้นมันมีดีอะไรทำไมถึงไม่ลืมมันไปสักที ก็นั่นน่ะสิ เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน อภิชยาใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำและตบตีอยู่กับตัวเองราว1 ชั่วโมง ก่อนจะเดินออกมานั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งด้วยชุดคลุมอาบน้ำ ดวงตากลมโตจ้องมองรอยแดงที่ปรากฏอยู่บนหน้าอกและลำคอของตัวเอง ด้วยความรู้สึกไม่ชอบใจ ทำไมเขาต้องมาทำรอยพวกนี้เอาไว้บนคอเธอด้วย ลำพังที่ผ่านมาทิ้งบาดแผลไว้ในใจ มันยังไม่พออีกเหรอ เรือนร่างระหงลุกขึ้นเดินไปยังตู้เสื้อผ้า เธอหยิบชุดนอนลายการ์ตูนแบบแขนยาวขายาวออกมา1ชุด ก่อนจะเอื้อมไปหยิบกล่องปฐมพยาบาลที่อยู่ด้านบนสุดของตู้ออกมาด้วยเช่นกัน เมื่อใส่เสื้อผ้าและทาสกินแคร์จนเรียบร้อยแล้ว เธอก็เปิดกล่องปฐมพยาบาลและหยิบพลาสเตอร์สีเนื้อออกมาแปะ เพื่อปกปิดรอยแดงที่มันอยู่บนลำคอด้วยสีหน้าราบเรียบ เฮียคิดถึงซองนะ คิดถึงมาโดยตลอด คำพูดจอมปลอมที่เขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเธอมาตลอดทาง จนกระทั่งตอนนี้ นิ้วมือเรียวสัมผัสบริเวณที่แปะปลาสเตอร์อย่างเบามือ อภิชยาจ้องมองภาพของตนเองที่สะท้อนอยู่ในกระจก เธอคั้นเสียงหัวเราะออกมาด้วยแววตาที่กำลังสั่นไหว คำพูดกากๆพวกนั้นมันจะลบล้างสิ่งที่เขาเคยทำกับเธอได้ยังไง เสียงเคาะประตูดังขึ้น พร้อมกับเสียงเรียกอันคุ้นหูทำให้อภิชยาหลุดออกจากภวังค์เธอหันกลับไปมองอย่างที่มาของเสียง ก็พบว่าคนที่มายืนเรียกเธออยู่หน้าประตูนั้น ก็คือเฮียหนึ่ง พี่ชายเพียงคนเดียวของเธอ แซบหลับหรือยังครับ ป๊ากับม้าให้เฮียมาตามหนูไปกินข้าว ยังไม่นอนค่ะ รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวหนูลงไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเฮียรอหน้าห้องนะ ลงไปพร้อมกัน เฮียมีเรื่องจะคุยด้วย ค่ะ อภิชยาตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ดูก็รู้ว่าเธอกำลังจะโดนเฮียหนึ่งดุเพราะเมื่อคืนเธอไม่ได้กลับมาบ้าน อีกทั้งยังขาดการติดต่อไปเลย และต่อให้เธอจะอายุ 26 แล้วก็เถอะ แต่เธอก็ยังคงเป็นเด็กน้อยในสายตาคนที่บ้านอยู่ดี อภิชยาเก็บกล่องปฐมพยาบาลไว้ที่เดิม เธอพยายามปรับสีหน้าและอารมณ์ของตนเองให้เป็นปกติที่สุด ก่อนจะออกแรงเปิดประตูห้องนอนออกไป เมื่อคืนหนูไม่ได้กลับบ้านเหรอ หนูไปอยู่ไหนมา มาโทรหาเฮียตอนดึก บอกว่าติดต่อหนูไม่ได้ เมื่อน้องสาวตัวแสบก้าวขาออกมา ยังไม่ทันพ้นประตูห้อง น้ำเสียงเย็นยะเยือกก็ดังขึ้นจากทางด้านข้าง เฮียหนึ่งยืนกอดอกหลังพิงกำแพงรอคำตอบจากน้องสาวสุดที่รัก อภิชยาได้แต่กระพริบตาปริบๆเธอจะตอบได้ยังไงเล่า ว่าเมื่อคืนเธอไปนอนกับผู้ชายมา เมื่อคืนหนูเมามาก เลยไปเปิดโรงแรมนอนค่ะ แบตก็หมด เลย ไม่ได้ติดต่อใคร ขอโทษนะคะเฮีย หนูจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เธอรู้ดีถึงสาเหตุที่เฮียหนึ่งขับรถจากกรุงเทพขึ้นมาเชียงใหม่เกือบ10 ชั่วโมง เพราะเป็นห่วงเธอ แล้วเพื่อนของหนูล่ะ อยู่ด้วยกันหรือเปล่า เพราะมาบอกว่าติดต่อใครไม่ได้เลยสักคน อยู่ด้วยกันทุกคนค่ะปะลงไปกินข้าวกันเถอะค่ะเฮีย หนูหิวแล้ว อภิชยาคล้องแขนพี่ชายด้วยท่าทางอ่อนอ้อน โชคดีที่เธอหัวไวเลยทักแชทเตรียมกับเพื่อนไว้ก่อนแล้ว ว่าถ้าหากบ้านใครโทรหาหรือใครถาม ก็ให้ตอบว่าเมา แล้วเปิดโรงแรมนอนด้วยกัน อภิชยาก็คิดว่าเฮียหนึ่งคงจะโทรไปถามเพื่อนของเธอมาเรียบร้อยแล้ว น่าจะถามเพื่อนๆก่อนที่จะมาถามเธอเสียอีก ว่าแต่คอหนูไปโดนอะไรมา เฮียหนึ่งยังคงถามต่อ บอกตามตรงว่าเขาเป็นห่วงนับสอง น้องสาวคนเดียวของเขามาก เมื่อคืนแม่โทรหาเขาตอนตี 2ว่าน้องไม่กลับบ้าน อีกทางยังติดต่อไม่ได้ เขาจึงรีบขับรถขึ้นมาเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อ๋อ นี่เหรอคะ พอดีหนูจะมัดผมน่ะ แต่ว่าเล็บมันไปข่วนโดนพอดีเลยเป็นแผล ว่าแต่เราจะลงไปกินข้าวกันได้หรือยังป้ากับม้ารออยู่นะ อภิชยาพยายามบ่ายเบี่ยงประเด็นนี้ เพื่อให้เฮียหนึ่งเลิกถามเธอสักที เพราะเธอเป็นคนประเภทโกหกได้ แต่ไม่ค่อยเนียนนะสิ หากเฮียหนึ่งยังคงเซาซีถามนั่นนี่ต่อไป มีหวังเธอโป๊แตกแน่นอน ทีหลังทำอะไรระวังหน่อยนะ เป็นแผลเจ็บตัว เผลอๆมันทิ้งรอยแผลเป็นให้เราอีก เอาไว้เดี๋ยววันนี้เฮียจะออกไปซื้อยาทาลดรอยแผลเป็นมาให้ป่ะลงไปกินข้าวกันดีกว่า เมื่อหมดเรื่องสงสัยเฮียหนึ่งก็กลับมามีน้ำเสียงอ่อนโยนอีกครั้ง บอกตามตรงว่าเธอกลัวเฮียหนึ่งมากกว่าป๊าเสียอีก ทุกวันนี้เธอยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพี่ชายตัวเองสักเท่าไหร่ รู้แค่ว่าเฮียหนึ่งเปิดอู่ซ่อมรถ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีเงินซื้อรถราคาแพงมาขับ หรืออาชีพนี้มันรายได้เยอะอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ ตัดภาพมาที่ตัวเองตอนนี้ยังเป็นคนว่างงานอยู่เลย บรรยากาศภายในโต๊ะกินข้าววันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ หลังจากถามไถ่ถึงเหตุผลที่เธอไม่กลับบ้านมาเมื่อคืน ประเด็นส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเรื่องของเฮียหนึ่ง เพราะว่าเฮียเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ เฮียหนึ่งมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่ที่กรุงเทพ อย่างที่เธอเข้าใจก็คือ เจ้าของอู่ซ่อมรถ ส่วนใหญ่เฮียจึงใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ และจะกลับมาบ้านที่เชียงใหม่เดือนละ 2-3 ครั้งเท่านั้น เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของอภิชยาดังขึ้นมาแทรกจังหวะสนทนาของครอบครัวทำเอาทุกคนถึงกับหันมามองเป็นตาเดียวกัน ฝ่ามือเล็กรีบล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงลายการ์ตูนเพื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อดูว่าใครกันที่เป็นคนโทรมา อภิชยาก้มมองเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้วยความฉงนใจ เพราะว่าสายที่เรียกเข้ามานั้นไม่ได้มีบันทึกอยู่ในรายชื่อ ตอนแรกเธอตั้งใจว่าจะไม่รับสาย แต่คิดไปคิดมาแล้วรับดีกว่า ถ้าเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่อยกดวางสายก็ได้ ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ สะดวกค่ะ วันไหนดีคะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ หลังจากที่วางสายเสร็จเรียบร้อย อภิชยาก็หันกลับมาเจอเข้ากับสายตาของคนที่บ้าน ทั้งพ่อแม่และพี่ชายต่างพากันจับจ้องมาที่เธอด้วยความสนใจ ใครเหรอลูก สุพิญญาผู้เป็นแม่ของอภิชยา เอ่ยถามเปิดประเด็นแทน พ่อและพี่ชายที่นั่งจ้องหน้ายายตัวแสบของบ้านตาไม่กระพริบ อ๋อ ที่ทำงานค่ะแม่ เขาโทรมานัดไปสัมภาษณ์ค่ะ
ที่ทำงานคือที่ไหนเหรอลูก แล้วหนูสมัครงานอะไรไป
ภาสกรผู้เป็นพ่อที่นั่งฟังอยู่นานเอ่ยถามขึ้น อันที่จริงเขาก็อยากให้ลูกสาวอันเป็นที่รักของเขา นั่งกินนอนกินอยู่ที่บ้าน แม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ร่ำรวยจนล้นฟ้า แต่ก็มั่นใจว่าสามารถเลี้ยงลูกสาวให้อยู่สุขสบายได้โดยที่ยายสองไม่ต้องไปทำงาน แต่ก็นั่นแหละ ลูกน่ะเลี้ยงได้แค่ตัว พอโตมาพวกเขาก็คงอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองอีกอย่างนับสองก็เรียนจบมา2 ปีตามกำหนดแล้วด้วย เขาคงห้ามนั่นห้ามนี่ลูกตลอดไปไม่ได้ หนูสมัครตำแหน่งผู้จัดการรีสอร์ทไปค่ะ เป็นรีสอร์ทที่กำลังจะเปิดใหม่ หนูคิดว่าเขาอาจจะต้องการคน เลยลองยื่นใบสมัครไป
เฮียเลี้ยงหนูได้นะ ไม่เห็นต้องลำบากไปหางานทำเลย ถ้าหนูอยากทำงานจริงๆ มาทำตำแหน่งบัญชีอยู่กับเฮียที่กรุงเทพก็ได้ หรือหนูจะนอนตีพุงอยู่คอนโดอย่างเดียว เฮียก็ไม่ว่า คอนโดเก่าของหนูก็ยังไม่ได้ขายนี่นา
อภิชยาได้แต่มองหน้าพ่อและพี่ชายสลับไปมาด้วยความไม่เข้าใจ ปกติแล้วทางครอบครัวควรเร่งให้เธอไปทำงานตั้งแต่เรียนจบมาแล้วด้วยซ้ำ แต่นี่เธอนอนตีพุงอยู่บ้านมาเป็นเวลา2 ปีแล้ว เพราะพ่อเป็นคนขอไว้ว่าอยากให้ลูกสาวพักผ่อนสักหน่อย ไม่อยากให้เธอต้องมากดดันหรือลำบาก ถ้าจะให้เรียนจบสูงมาแล้วไม่ทำงานทำการ จะให้เธอไปเรียนให้ปวดหัวทำไมตั้งแต่แรกอภิชยานั่งกินนอนกินอยู่บ้าน เวลาก็ร่วงเลยมาปีที่2แล้ว เธอรู้สึกว่าตนเองนั้นดูไร้ค่า เพราะไม่มีงานการทำไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองเลยสักอย่าง ทั้งที่อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว หากว่ากันตามตรง ผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันกับเธอ คงจะแต่งงานมีลูกกันไปหมดแล้ว หรือไม่ก็คงมีหน้าที่การงานมั่นคง มีอนาคตที่ดีรออยู่พอตัดภาพมามองที่ตัวเอง เธอจงรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นบุคคลที่ไม่ได้เรื่องเอาซะเลยสองอยากลองใช้ชีวิตของตัวเองดูค่ะ อยากลองลำบากหาเงินเองดูบ้าง ถึงมันจะเหนื่อยแต่สองก็ภูมิใจที่เงินนั้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง บอกตามตรง ตอนนี้สองสงสัยมากเลยว่าบ้านเราทำงานอะไรกันแน่ทำไมดูไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเลย <coughs> เฮียก็เปิดอู่ซ่อมรถไง เฮียหนึ่งกระแอมออกมาเบาๆ อันที่จริงคนในครอบครัวก็รู้แค่เพียงเขานั้นเปิดอู่ซ่อมรถ แต่แท้จริงแล้วเป็นอู่สำหรับแต่งรถนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็เป็นสปอร์ตคาร์ไม่ก็รถแข่งโดยเฉพาะ รายได้อีกอย่างที่เขาหาได้เป็นกอบเป็นกำก็คือ ลงแข่งที่สนามมิว่าจะถูกกฎหมายหรือเถื่อน เขาก็ไม่เกี่ยง บ้างก็วางเดิมพันด้วยเงินสดหลักหลายล้าน บ้างก็เดิมพันด้วยทะเบียนรถของตัวเอง อีกทางยังมีธุรกิจที่เขาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อน ไม่อย่างนั้นมีละที่เขาจะมีเงินเหลือใช้มากขนาดนี้ มันได้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ รู้อย่างนี้สองเรียนช่างแบบเฮียดีกว่า
พอเลย ถ้าสองมาเรียนช่างอยู่กับเฮีย มีหวังเฮียได้ไล่กระทืบไอ้คนที่มาจีบสองจนตัวเองโดนไล่ออกแน่นอน
เฮียหนึ่งพูดขึ้นอย่างติดตลกทำเอาพ่อและแม่ต่างก็หัวเราะไปตามๆกัน บ้านรัตนกิจโกศล สปอร์ตคาร์สีดำคันโหรูดูน่าเกรงขามแล่นเข้ามาจอดในโรงรถ วายุเหยียบคันเร่งรถยนต์ก่อให้เกิดเสียงดังสนั่นอยู่ 2-3 ที ก่อนจะก้าวขาลงมาจากรถยุโรปราคาราว8 หลักทำเอาคนสวนและแม่บ้านถึงกับสะดุ้งตกใจไปตามๆกัน ร่างสูงโปร่งเดินเข้าไปภายในบ้านด้วยสีหน้าเรียบเฉย ถึงจะมีธุรกิจหรืองานยุ่งยังไง ก็ต้องหาเวลามากินข้าวกับครอบครัวอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง อันที่จริงการกลับมากินข้าวกับพ่อแม่นั้นเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น เพราะทุกครั้งที่เขากลับมา พ่อและแม่ก็มักจะพูดเรื่องดูตัวกับแต่งงานอยู่เสมอ บรรยากาศภายในห้องอาหารเต็มไปด้วยความอึมครึม มีเพียงคุณหญิงทอฝันเท่านั้นที่นั่งยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะลูกชายฝาแฝดทั้งสองกลับมานั่งกินข้าวด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
อีก2 ปี พวกแกก็จะอายุ 30 กันแล้ว คิดจะมีหลานให้พ่ออุ้มตอนอายุเท่าไรกัน
ปิติพัฒน์ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวและพ่อของสองแฝดเอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ตอนนี้วายุและเหมันลูกชายทั้งสองของเขาก็เรียนจบมาตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่มีใครเลยสักคนที่จะพาแฟนหรือผู้หญิงเข้ามาแนะนำให้เขารู้จัก ในเมื่อลูกชายทั้งสองมันไม่ยอมหาเมียสักที พ่อคนนี้แหละที่จะเป็นคนหาให้
ผมยังไม่พร้อมครับพ่อ ตอนนี้ธุรกิจวายก็กำลังไปได้ดี ผมยังอยากโฟกัสกับงานก่อน
ลมหนาวหรือเหมันรัตนกิจโกศลน้องชายฝาแฝดของวายุเอ่ยตอบผู้เป็นบิดาอย่างฉะฉานเขาเป็นคนจริงจังกับทุกสิ่งที่ทำรวมถึงความสามารถในการเข้าสังคมเป็นเลิศทำให้ไม่ว่าจะพูดอะไรออกมาก็ล้วนแต่น่าฟังและสามารถโน้มน้าวใจคนฟังได้อีกด้วย
แล้วแกล่ะเจ้าเหนือ
ปิติพัฒน์หันกลับไปถามลูกชายอีกคนที่นั่งกินข้าวอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ผมก็เหมือนกัน ยังไม่พร้อมครับ
วายุตอบกลับเพียงสั้นๆทำเอาผู้เป็นพ่อถึงกับถอนหายใจออกมาด้วยความเหนื่อยหน่ายเขามีลูกชายเพียง2 คนเท่านั้นหลังจากสองแฝดอายุ12 ขวบเขาก็ไม่เคยถูกอ้อนอีกเลยอีกทั้งเมื่อโตมาพวกมันยังไม่คิดหาเมียทั้งคู่รู้อย่างนี้เขาน่าจะมีลูกสาวอีกสักคนแล้วยกมรดกทั้งหมดให้ลูกสาวซะเลย
หนูม่านฟ้าไง ที่ลูกเคยคบกับเธอเมื่อตอนเรียนมัธยม ตอนนี้เธอเป็นดาราดังแล้ว แถมสวยกว่าเดิมอีกด้วย เมื่อหลายวันก่อน เธอก็มาหาแม่ที่บ้าน แต่เสียดายที่วันนั้นไม่ใช่วันที่ลูกจะกลับมากินข้าว วันนี้แม่เลยนัดเธอมากินข้าวพร้อมกับเรา เพื่อลูกจะได้คืนดีกับเธอ
คุณหญิงทอฝันเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเธอรู้เพียงแค่ว่าม่านฟ้าเป็นผู้หญิงที่ลมเหนือลูกชายของเธอรักมากและคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมยันมหาลัยแต่ว่าทั้งคู่เลิกรากันไปด้วยเหตุผลอะไรนั้นเธอเองก็ไม่รู้แต่ในเมื่อเวลามันผ่านมานานขนาดนี้แล้วบางทีถ่านไฟเก่าอาจจะติดง่ายกว่าการบังคับให้ลูกไปดูตัวก็ได้เธอคิดอย่างนั้น
อ้าว นั่นไง มาพอดีเลย หนูม่านฟ้าจ๊ะ มาเร็วลูก ลมเหนือกับลมหนาวก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เอง
คุณหญิงทอฝันกวักไม้กวักมือเรียกว่าที่ลูกสะใภ้คนโตของตนให้มานั่งร่วมโต๊ะกินข้าวด้วยกัน
ผมกลับละ
วายุพูดขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์พลางดันเก้าอี้ลุกขึ้นในทันทีแต่ทว่ากลับต้องชะงักเพราะคำพูดของผู้เป็นพ่อ
นั่งลง อย่าทำตัวเสียมารยาทต่อหน้าแขกของแม่
วายุจำใจต้องนั่งลงอีกครั้งแม้จะรู้สึกอารมณ์เสียก็ตามบอกตามตรงว่าเขาไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้แม้แต่วินาทีเดียวแต่ดูเหมือนว่าแม่ของเขาจะชอบเธอเสียเหลือเกินปกติท่านอาจจะเปรยถึงอยู่บ่อยๆแต่นี่นับว่าเป็นครั้งแรกที่ชวนเธอมาร่วมทานอาหารพร้อมกับเขาแบบนี้ เป็นดาราแล้วยังไงสวยแล้วยังไงสุดท้ายก็เป็นแค่ผู้หญิงโลภมากเห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละ
นั่นสิ จะรีบกลับไปไหน แฟนเก่าสุดที่รัก มากินข้าวด้วยทั้งที
เหมันเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบความสัมพันธ์ระหว่างเขาและวายุก็ไม่ต่างจากน้ำมันกับไฟเจอหน้ากันทีไรเป็นต้องมีปากเสียงกันเสียทุกที
มึงจะกระแนะกระแหนกูไปถึงไหนวะ ไอ้หนาว
วายุหันกลับมาพูดกับน้องชายที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกได้ชัดว่าไม่พอใจแปลกที่ใครต่อใครก็มองว่ามันเป็นคนดีมีแต่เขาคนเดียวที่รู้ว่ามันกวนส้นตีน
ตาเหนือ พูดจาไม่น่ารักเลย ลมหนาวก็ด้วย อย่าไปหาเรื่องพี่เขาสิลูก
คุณหญิงทอฝันพยายามเอ่ยปรามก่อนที่ลูกชายทั้งสองจะเถียงกันไปมากกว่านี้สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ เสียงหวานของดาราสาวพูดขึ้น เธอยกมือไหว้ผู้ใหญ่ก่อนจะเดินมานั่งลงบนเก้าอี้ที่อยู่ด้านข้างของวายุอย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ เหนืออ้อหนาวด้วย เธอเอ่ยทักทายอย่างเป็นมิตร สมัยก่อนตอนที่ยังคบอยู่กับลมเหนือ เธอเคยมาบ้านหลังนี้อยู่บ่อยครั้ง เพราะเขาชอบพาเธอกลับมาเที่ยวบ้านในทุกครั้งที่ปิดเทอม
ไม่ได้เจอกันนานเลย
เหมันตอบกลับอย่างขอไปที หากเลือกได้เขาก็ไม่อยากตอบอะไรกลับไปเลยเสียด้วยซ้ำแต่ติดที่ว่าวันนี้เธอเป็นแขกของแม่ เขาเลยต้องทักทายกลับไปตามมารยาทต่างจากวายุที่เอาแต่ก้มหน้าตักข้าวในจานของตัวเองกิน โดยที่ไม่หันมาแลคนที่นั่งอยู่ด้านข้างเลยด้วยซ้ำเขาไม่แม้แต่จะเอ่ยทักทายกลับตามมารยาทแขกของใครก็ให้คนนั้นต้อนรับเอาเอง เขากลับมากินข้าวกับครอบครัว ครอบครัวที่แปลว่าต้องไม่มีคนอื่นมาเสนอหน้านั่งอยู่ด้วย เพราะถึงเขาและไอ้หนาวจะชอบทะเลาะกันยังไง แต่มันก็ยังเป็นคนในครอบครัวไม่เหมือนกับใครบางคน ม่านซื้อขนมร้านดังมาฝากทุกคนด้วยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเรามากินของหวานกันหน่อยดีไหมคะ
ดีเลยลูก กินของคาวต้องกินของหวานต่อถึงจะถูก ใช่ไหมคะคุณ
คุณหญิงทอฝันหันกลับไปคุยกับผู้เป็นสามี คุณปิติพัฒน์จึงทำได้เพียงพยักหน้าเห็นด้วยกับภรรยา เขาไม่ได้ชอบหรือรังเกียจแม่หนูม่านฟ้านี่เป็นพิเศษ เพราะเมื่อก่อนเขาก็เห็นว่าเธอรักกับลูกชายคนโตของเขาอยู่ แต่ก็ได้ข่าวว่าทั้งคู่เลิกกันไปนานแล้ว เขายังจำได้ดีว่าตอนนั้นเจ้าเหนือมันเสียใจหนักเอาการ ถึงจะไม่รู้ว่าทั้งสองเลิกกันไปด้วยเรื่องอะไร แต่ดูจากกริยาของไอ้เจ้าเหนือ คนเป็นพ่อก็คงพอเดาออกว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดี แต่เอาเถอะเขาก็ไม่อยากจะขัดคอเมียสักเท่าไหร่ เมียว่าไงเขาก็ว่าอย่างนั้นนั่นแหละ ส่วนเจ้าลูกชายตัวดี มันจะกลับไปคบกับหนูม่านฟ้าไหม ก็คงเป็นสิทธิ์ของมัน เขาแค่อยากให้ลูกชายทั้งสองของเขามีความสุข มีเมียที่รักใคร่คอยดูแลซึ่งกันและกัน ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีฐานะร่ำรวย เขาก็ไม่มีปัญหาอะไร ขอแค่รักลูกชายของเขาจริงๆก็พอ แต่ปัญหาคือมันไม่อยากมีเมียกันนะสิ หลังจากมื้ออาหารผ่านไป วายุก็ไม่อยากรั้งรอที่จะอยู่เพื่อนั่งกินขนมร่วมกับผู้หญิงที่ชื่อว่าม่านฟ้า เขาขอตัวกลับไปยังบ้านของตนเอง ด้วยมีเหตุผลว่ามีเอกสารสำคัญที่ต้องกลับไปเคลียร์ พ่อและแม่ของเขาทำได้เพียงมองหน้ากันตาปริบๆทอฟันรู้ดีว่าลูกชายของตนนิสัยเป็นอย่างไร การที่เขายอมฝืนใจนั่งรับประทานอาหารจนจบมื้อ นั่นก็ถือว่าเขาเชื่อฟังเธอมากแล้ว อีกอย่างเรื่องระหว่างลมเหนือกับหนูม่านฟ้าเป็นอย่างไรนั้น ตัวเธอเองก็ไม่รู้รายละเอียดแน่ชัด แต่หากสังเกตจากอาการของเจ้าลูกชายคนโตของเธอแล้ว เธอก็พอจะเดาได้ว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก
จากนี้ไปพ่อกับแม่ไม่ต้องพยายามหาคนมาให้ผมดูตัวนะครับ เพราะผมมีคนที่มองไว้แล้ว
วาโยเอ่ยขึ้นก่อนจะหันกลับไปยักคิ้วใส่แฝดน้องของตน เหมันที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ยังคงมีสีหน้าเรียบเฉยมิได้แสดงอาการใดออกมา คนอย่างไอ้เหนือมันจริงจังกับใครเป็นซะที่ไหน มันคงจะยกเรื่องนี้มาพูดต่อหน้าแฟนเก่าอย่างม่านฟ้าละสิ
แกหมายความว่ายังไงตาเหนือ
ปิติพัฒน์ถึงกับหูผึ่งที่ได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ออกจากปากลูกชายคนโตของตน ในก่อนหน้านี้มันพูดหนักแน่นเลยว่ายังไม่พร้อมที่จะมีเมีย ทำไมถึงได้เปลี่ยนคำพูดไวขนาดนี้ หรือจริงๆแล้วมันแค่พูดออกมาเพื่อประชดหนูม่านฟ้า ผู้เป็นพ่ออย่างเขาก็ได้คิดแต่ฉงนสนเท่อยู่ในใจ
ก็ตามนั้นแหละครับพ่อ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ
วายุยกมือไหว้ลาพ่อและแม่ ก่อนจะเดินออกจากห้องอาหาร โดยที่ไม่ได้หันกลับไปมองด้านหลังอีก ร่างแกร่งของชายหนุ่มเดินมาหยุดอยู่ด้านข้างรถคันโปรดของตน เขาเปิดประตูรถออกก่อนจะถอดเสื้อสูทสีดำโยนเข้าไปบนเบาะนั่งข้างคนขับอย่างไม่ใยดี เรียวนิ้วยาวปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตสีขาวไปจนถึงกลางอก เผยให้เห็นความกำยำ ขณะที่กำลังจะก้าวขึ้นไปนั่งบนรถ วายุกลับถูกมือเล็กๆของใครบางคนคว้าข้อมือเอาไว้ และต่อให้ไม่หันกลับไปมอง เขาก็รู้ได้ทันทีว่าเธอคนนั้นคือใคร
มีธุระอะไร
น้ำเสียงทุ้มตามเอ่ยถามขึ้นพลางสะบัดข้อมือออกจากการสัมผัสของม่านฟ้า ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเขาเคยรักมากที่สุด เรื่องมันก็ผ่านมานานขนาดนี้แล้ว เหนือยังไม่หายโกรธม่านอีกเหรอคะเรือนร่างระหงเดินมาขวางหน้าเขาไว้ ครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นคนที่สำคัญที่สุดของเขา และก็เป็นเธอเองที่เป็นคนทำร้ายเขา แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอก็พยายามง้อเขามาโดยตลอด แต่ก็ดูเหมือนว่าวายุจะไม่ใจอ่อนเลยสักนิด ม่านไม่เชื่อหรอกว่าเหนือจะหมดรักม่านแล้ว ม่านไม่เชื่อว่าในใจของคุณจะไม่เหลือม่านอยู่เลย ม่านรู้ว่าม่านทำผิดต่อเหนือ ตอนนี้ม่านสำนึกผิดแล้วจริงๆ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอคะ ม่านจะพยายามทำให้เรื่องของเรามันดีกว่านี้ เจ้าของใบหน้าสวยกัดริมฝีปากก่อนจะกลั้นใจโพร่งออกไป ตลอดเวลาหลายปี เธอพยายามปีนป่ายจากบทตัวประกอบ จนกลายมาเป็นนางเอกดาวรุ่ง เธอพยายามเป็นคนที่เหมาะสมกับลมเหนือ เพื่อที่เขาจะได้คบกับเธอ โดยไม่ต้องอายใคร แต่ใครจะรู้ว่าความผิดพลาดครั้งเดียวของเธอทำให้เธอสูญเสียเขาไปตลอดกาล
พอเถอะม่าน คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรทั้งนั้น ผมไม่ได้ต้องการมัน ขอตัวก่อน
วายุเอ่ยถ้อยคำที่แสนจะเย็นชาออกมาอย่างหน้าตาเฉย เขาใช้หลังมือดันให้คนตัวเล็กหลบไปด้านข้าง ก่อนจะก้าวขาขึ้นไปบนรถและขับออกไปอย่างไม่ใยดี ทิ้งให้ม่านฟ้ายืนนิ่งอยู่อย่างนั้น เธอมองตามหลังเขาที่ขับรถจากไปด้วยความรู้สึกสิ้นหวัง ก่อนจะระบายลมหายใจออกมาเบาๆ เพื่อข่มกลั้นความรู้สึกอยากร้องไห้เอาไว้6 ปีก่อน เมฆฝนตั้งเครามาแต่ไกล ไม่นานนักความมืดครึ้มก็ปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณ ลมเหนือรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ เมื่อม่านฟ้าเอ่ยคำที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน เหนือ ม่านว่าเราเลิกกันเถอะ คำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหูของเขา ราวกับว่าโลกทั้งใบได้หยุดนิ่งลงชั่วขณะ หูทั้งสองข้างอื้ออึงจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง มีเพียงเสียงดังวิงดุจเสียงระฆังแห่งความสิ้นหวังที่ส่งสัญญาณถึงจุดจบของความรักอันยาวนานของเขาและเธอ บรรยากาศที่เคยอบอุ่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเมื่อครั้งที่ยังรักกันกลับกลายเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดและเจ็บปวด วายุมองไปที่ม่านฟ้าด้วยความเจ็บปวด ในดวงตาของเขา เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา แต่ตอนนี้เธอกำลังจะเดินจากไปโดยไม่ลังเล เขาพยายามจะพูดแต่ความเจ็บปวดที่รุนแรงทำให้เขาพูดอะไรไม่ออก
ม่าน ทำไม
เขาถามเสียงสั่นเครือ น้ำตาคลอหน่วยในดวงตา
ม่านรักเหนือไม่ใช่เหรอ
ใช่ ม่านรักเหนือ แต่ตอนนี้สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เพราะไอ้ผู้กำกับเวรนั่นใช่ปะ เรารู้นะว่ามันชอบม่าน เรามองครั้งเดียวก็รู้แล้ว เราแม่งโคตรไม่สบายใจเลย ที่ม่านต้องไปทำงานร่วมกับมัน ทำไมม่านไม่พยายามเข้าใจเราบ้างเลย
วายุเอ่ยปากโพร่งออกไปอย่างขาดสติ เขารักม่านฟ้ามากและหึงหวงมากเช่นกัน ม่านฟ้าถอนหายใจเบาๆ มันไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแหละ เหนือหัดโทษตัวเองบ้างเถอะ ม่านทนกับความเอาแต่ใจของเหนือมามากแล้วนะ เหนือก็รู้ว่าม่านอยากเป็นดาราขนาดไหน มันคือความฝันสูงสุดในชีวิตของม่าน ถ้าเรื่องแค่นี้เหนือยังไม่เข้าใจ เราก็เลิกกันเถอะ เพราะถ้าต้องเลือกระหว่างคนรักกับความฝัน ม่านก็ขอเลือกความฝัน คำพูดของเธอราวกับมีดที่แทงเข้าไปในดวงใจของเขา ความฝันและความหวังทั้งหมดของเขาล่มสลายในพริบตาเดียว เขาไม่สามารถจินตนาการถึงชีวิตของเขาโดยปราศจากเธอได้ เธอมีความฝันที่อยากจะเป็นดารา แต่ความฝันของเขาก็คือการมีเธออยู่ในชีวิต
ม่าน เวลาที่เราคบกันมา มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ทำไมเธอถึงตัดเราออกจากชีวิตได้อย่างง่ายดายขนาดนี้
ม่านไม่ดีเอง ม่านขอโทษนะ ม่านฟ้าพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ก่อนจะหันหลังเดินจากไป โดยที่ไม่หันกลับมามองเขาแม้แต่ครั้งเดียว วายุรู้สึกราวกับว่าโลกทั้งใบของเขากำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา ความฝัน ความหวัง และความรักของเขาล้วนหายไปในพริบตาเดียว เหลือเพียงความเจ็บปวดและความว่างเปล่าที่คอยกัดกินหัวใจของเขาเท่านั้น